กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ยินดีต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวมิถุนกันค่ะว่า การงานการเงินความรักของคุณจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวมิถุนรับพลังงานด้านดีและพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงของคุณเอง สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับหมอดาวต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนทุกๆท่าน ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของชาวราศีมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยูนิเวิร์ส ไพ่วัจนะสุภาษิต ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่ทุกสำรับนี้ ครูบาอาจารย์องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นภรวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ การงานการเงินความรักให้กับชาวราศีมิถุนได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมิถุนด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มที่ไพ่วัจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะ เราจะเปิดในแบบรูปแบบทักษะนะคะ ตำแหน่งตัวตนบริวาร อายุเดชศรี มูลอุตสาหะ กรกินีนะคะ จะเป็นอย่างไรในช่วง ปักแรกเดือนกันยายนนี้นะคะ ราศีมิถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ตำแหน่งตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณ เคยเป็นมานะคะ หรือว่าความคิดของคุณนะคะ สิ่งที่เคยประสบพบเจอมา ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่ย้อมแมวอะ ชาวราศีมิถุนเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ คุณอาจจะเคยถูกหลอกมานะคะ หรือว่าถูกโกงมา นะ อาจจะเป็นบุคคลก็ได้ มาในรูปแบบบุคคลก็ได้นะคะ หรือมาในรูปแบบสิ่งของก็ได้ ย้อมแมวเนี่ยนะ คน คนนั้นอาจจะสร้างรูปลักษณ์ภายนอกว่าเป็นคนดี เออ นะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า นะคะ อาจจะทำให้คุณหลงเชื่อนะ ในรูปลักษณ์ตัวตนของเขานะคะ แต่หาใช่อย่างนั้นเลยนะคะ คุณอาจจะเคยถูกเขาหลอก เคยถูกเขาโกงนะคะ หรือบางคน เอ่อ ไปซื้อของก็ถูก ถูกหลอกนะ ว่าเป็นของดีนะ ของมือหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะถูกคนรักคู่ครองหลอกก็ได้นะคะ แรกๆก็ดูดีนะคะ แต่ไปๆมาๆก็ไม่ใช่ ถูกย้อมแมวนั่นเองนะคะ ถูกย้อมแมวนะ ถูกหลอกว่าสิ่งสิ่งนั้นดี นู่นนี่นั่นนะคะ หลงเชื่อนะคะ แล้วก็เจ็บปวดมานะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวารค่ะ ลูกเต้า ภรรยา พนักงาน คนในปกครอง ลูกน้องลูกจ้างนะคะ ญาติพี่น้อง หรือว่าสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูง สังคมแวดล้อมเรานะคะ คุณได้ไพ่อะไรในตำแหน่งบริวาร คุณได้ไพ่บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แสดงว่าคุณเป็นคนดูแลเลี้ยงดูบุพการี ครอบครัวเป็นอย่างดีนะ นะคะ คุณเป็นคนที่สร้างบุญกุศลมาเยอะ ในตำแหน่งบริวาร อ่ะ คุณอาจจะทุ่มเทให้ ให้ทุกคนเลย ช่วยเหลือ นะคะ ดูแล เป็นคนกตัญญูมากๆนะคะ ชาวมิถุนนะคะ ตกในตำแหน่งบริวารนะ อ่ะ คุณดูแลครอบครัว ดูแลลูกเต้านะคะ บางคนก็อาจจะดูแลพ่อแม่ หรือบางคนก็อาจจะมากกว่านั้นไปอีก อาจจะญาติได้ด้วย วงศาคณาญาติเยอะนะคะ ดูแลหมดทุกคนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ กลายเป็นบุญไง มาส่งเสริมมาสนับสนุนคุณนะคะ ชาวมิถุนนะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไปตกในตำแหน่งบริวารนะ ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ดี เป็นบุญกุศลที่ใหญ่เลยนะ ชาวมิถุนนะคะ ให้ทุกคนนะ ช่วยเหลือทุกคน ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุนะคะ ความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ หรือว่าสุขภาพร่างกาย คุณได้ไพ่อะไร เล่นกับหมาหมาเลียปากอะ ชาวมิถุนนะคะ คุณอาจจะกำลังเจออยู่ อาจจะเป็นลูกน้อง เออ หรือว่าลูกคนในปกครองคุณก็ได้ เออ มีการปีนเกลียวกันเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าบอกแล้วไม่ฟังไม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อไม่ฟังนะ คิดว่าเป็นเล่นหัวกันไปหมดน่ะ เออ ขาดความเคารพยำเกรงก็ได้นะ เล่นกับหมาหมาเลียปากเนี่ยนะคะ ขาดความเคารพยำเกรง เห็นคุณเป็นเพื่อนไปซะนะคะ พูดอะไรมาก็แบบสวนกลับอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องคอนโทรลกันใหม่นะ นะคะ อาจจะต้องเข้มขึ้นนะคะ ชาวมิถุน บางทีคุณแบบใจดีไง สปอยใจดีไม่ว่าไม่อะไรเฉยๆนะคะ ก็กลายเป็นผลเสียมันตกกับเราอะ เล่นกับหมาหมาเลียปากนะคะ มันก็อาจจะเป็นแบบว่าลดทอนความน่าเชื่อถือลงไงนะคะ ชาวมิถุนอาจจะต้องเข้มแข็งหรือว่าอาจจะต้องดุ <laughs> อาจจะต้องแบบดุ สวมวิญญาณดุนิดนึงนะคะ เล่นกับหมาหมาเลียปาก เออนะ ไม่กลัวกันบ้างเลยนะคะ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความเจริญก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงาน คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่นกน้อยทำรังแต่พอตัว อ่ะ แสดงว่าช่วงนี้คุณก็พอใจในสิ่งที่มีอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานที่เป็นอยู่ที่ทำอยู่ อ่ะ คุณก็อาจจะมีความสุข ความสุข ความอิ่มเอมใจ เออ ความเสมอภาคในจิตใจอ่ะ เราใช้คำนี้นะ เออ เสมอภาคในจิตใจก็คือมัน มันโอเคอะ มันโอเค มันดีอยู่แล้ว ฉันสบายใจแล้ว ฉันโอเคแล้ว ในตำแหน่งนี้ ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆ อืม นะคะ นกน้อยทำรังแต่พอตัว ในเรื่องการงานคุณก็อาจจะ เอ้ย ยังไม่ขยายหรอก แค่นี้ก็ดีแล้ว อ่ะ ลูกค้าก็เยอะพอโอเคอยู่แล้ว บริหารงานไหว เออ เท่านี้ก็ดีอยู่แล้ว ยังไม่รับคนเพิ่มหรอก ตอนนี้ก็ ก็ดีอยู่ ยังคอนโทรลลูกน้องได้ดี ตรงนี้ยังพอใจใน ในลูกน้องที่มีนะคะ ขยับขยายสาขาก็มองแล้วดูแล้วว่ามันยังไม่ต้องนะคะ เท่านี้คุณก็มีความสุขนะ ออเดอร์ยังไม่ได้รับเพิ่ม ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ยังไม่ได้ขยับขยับขยายอะไร รู้สึกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มัน มันตอบโจทย์แล้วอะนะคะ ชาวมิถุน อืม ในตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งสี ความมีชื่อเสียงนะคะ ความมีเสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งสีนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ข่มเขาโคขืนให้กินหญ้าอะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดก็ได้ในช่วงนี้อ่ะ เออ อาจจะโดนบังคับ ให้ทำยอดเพิ่ม อืม นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วไง แล้วกลายเป็นว่าคนอื่นมาบังคับคุณ คุณรู้สึกไม่โอเค เห็นไหม ไพ่สอดคล้องกันมากเลยนะ เออ ชาวมิถุน คุณแบบโอเค อยู่ในสถานะนี้ อืม คุณไม่อยากเลื่อนตำแหน่ง คุณไม่อยากที่จะรับงานเพิ่ม อืม หรือว่าคุณไม่อยากจะรับผิดชอบเพิ่ม คุณจะรู้สึกอึดอัดนะตรงเนี้ยนะคะ เขาอาจจะแบบเสนอตำแหน่งให้คุณ หรือว่าให้งานคุณเยอะขึ้น อืม แต่เงินเดือนเท่าเดิม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกไม่โอเคอ่ะ เออ มันรู้สึกแบบอึดอัดอ่ะ ไปตกในตำแหน่งสีด้วยนะ เออ คุณอาจจะแสดงออกให้เขาเห็นได้ชัดเลยก็ได้นะคะ ตำแหน่งสีด้วยช่วงนี้อาจจะต้องเอออห่อหมกนะคะ ชาวมิถุนนะ ไปตกอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ด้วยอ่ะ เออ มันเกี่ยวข้องกับเสน่ห์เมตตามหานิยม อืม ทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณอาจจะต้องแบบยอมทำงานที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้น เออ หรือว่าทำงานระยะเวลาที่ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า มันก็จะไปช่วยในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ <laughs> ชาวราศีมิถุนช่วงนี้กำลังอึดอัดอยู่นะ เออ โดน โดนผู้หลักผู้ใหญ่แบบ อืม จ่ายงานแจกงานไง อืม แจกงานแต่ไม่แจกเงินอะไรอย่างนี้ก็ไม่โอเคเนาะ <laughs> ชาวมิถุน เรามาดูไพ่ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละอดีตนะ ทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติในอดีตนะ ทรัพย์สลิงคารนะคะ คุณได้ไพ่อะไร น้ำลดตอผุด ชาวมิถุนนะคะ ในเรื่องราวในอดีตเนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าคุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ คุณไม่เคยรู้มาก่อนในอดีต แล้วคุณมารู้ในปัจจุบันก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่เคยเอ่อซุกใต้พรม สิ่งที่เคยถูกซ่อน ถูกเก็บไว้อะนะคะ พอน้ำมันลดมามันก็เห็นนะ อืม นะคะ แต่แต่ก่อนคุณอาจจะไม่เห็นนะคะ คุณมาเห็นตอนนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวมิถุน ไพ่ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความวิริยะนะคะ ความขยัน ความมี passion ความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งสิ่งนั้น คุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่หมาจนตรอก แสดงว่าคุณเป็นคนสู้ มิถุน สู้ยิบตาไม่เคยถอยนะคะ ไปตกในตำแหน่งอุตสาหะด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีคือ คือคุณสู้ยิบตานะ ตายก็ไม่กลัวนะคะ สู้จนแบบว่าไม่คิดชีวิตนี่นะ เป็นคนที่มีความพยายามสูงมากนั่นเองนะคะ หมาจนตรอกคือสู้อะ ยังไงก็สู้ ไม่เคยคิดจะย่อท้อ ไม่เคยคิดที่จะถอย ไม่เคยคิดที่จะหนีหน้าหรือว่าห่างหายไปจากสิ่งสิ่งนั้นที่คุณคิดว่าจะทำให้ได้นะคะ ถือว่าดีนะคะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมามนตรีค่ะ ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเพื่อนฝูงผลักดัน คน support เนี่ยนะคะ มีไหม ชาวมิถุนคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด อ่ะ ชาวมิถุนนะคะ ตกอยู่ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ คือตรงเนี้ย อ่ะ มันอาจจะเกิดจากการกระทำในอดีตก็ได้นะคะ มีสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ย คือมันไม่สามารถที่จะปิดบังได้นะคะ มีอะไร การผิดพลาดอะไรนะคะ มันไม่สามารถที่จะปิดบังซ่อนเร้นสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้นะคะ ก็ต้องเผชิญหน้าแก้ไขกันไปนะคะ ชาวมิถุนนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ ก็ต้องยอมรับความจริงเดินหน้าต่อนะคะ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งกาลกินีนะคะ คนอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต คนคอยขัดแข้งขัดขา หรือว่าอุปสรรคต่างๆ นานานับประการเนี่ย คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่กระต่ายหมายจันทร์ ชาวมิถุนนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณอาจจะคิดอะไรที่มันไกลเกินไป อ่า ใช้เงินทุนเยอะหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือยังไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ มันยังมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะรอในเรื่องของเงินทุนหรือว่าจังหวะและโอกาส อ่า นะคะ กระต่ายไม้จันทร์อาจจะเป็นลักษณะคุณอาจจะคิดอยากจะออกจากงานก็ได้ หรืออาจจะ เอ่อ เปิดธุรกิจใหม่หรือจะขยับขยาย คุณก็ยังไม่ทำนะคะ คุณก็ยังไม่ทำ มันเป็นลักษณะที่แบบว่าอาจจะรอจังหวะโอกาสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณคิดว่านกน้อยทำรังแต่พอตัวนั่นเองนะคะ อะไรที่มันไกลเกินเอื้อมไปคุณก็ยังไม่ทำนั่นเองนะคะ ตอนนี้เป็นอุปสรรคอยู่นะคะ ในเรื่องของการที่จะคิดที่จะคิดใหญ่ทำใหญ่นะ ก็ต้องถูกเรื่องออกไปก่อนนะคะ ชาวมิถุนนะ อ่ะ เรามาดูไพ่ขลังค่ะ การงานการเงินความรัก การงานการเงินความรักคุณเป็นยังไง การงานการเงินความรัก ชาวมิถุนค่ะ ชาวมิถุนสนุกสนานร่าเริง ตัวตนนะคะ สนุกสนานร่าเริง อุปสรรคประกบหน้า การงานมีอุปสรรคนะคะ แต่อะไรอ่ะด้วยอำนาจวาสนาบารมี คุณก็ชนะเลิศสู้ได้อะไรได้ แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามขนาดไหนนะคะ ไพ่องค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานี่คือคุณชนะนะคะ ในช่วงปักแรกนี้ไปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ชาวราศีมิถุนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน โชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองด้วยนะ คุณจะเก็บเงินเก็บทองได้มากยิ่งขึ้นนะ เก็บออม เก็บหอมรอมริบ ฉลาดด้วย ชาวมิถุน สามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะคะ พลิกแพลงแก้ไขอะไรได้หมด เห็นไหมคะ สามารถที่จะไขว่คว้าการงานความประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังอะไรได้หมดนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีไพ่ rich เข้ามา สามารถไขว่คว้าได้อะไรได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การเจ็บปวดนะคะ แต่คุณสามารถเอาตัวรอดได้อยู่แล้วในเรื่องของการงานด้วยสติปัญญาสมองสองมือของคุณเนี่ย เห็นไหมคะ ความสมาร์ท ความฉลาดหลักแหลมนะ นะคะ แม้จะมีคู่แข่งศัตรูคู่อาฆาต มีคนคอยซุบซิบนินทาเหยียบย่ำซ้ำเติมขนาดไหน คุณก็สามารถที่จะเอาชนะในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคในเรื่องการงานไปได้นะคะ การเงินมีท้าวเวสสุวรรณมานะคะ การเงินที่เคยติดขัดที่เคยรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยหนืดหนืดนะคะ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณมีโชคมีลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณให้โชคนะคะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเสร็จไปเสี่ยงซิมซีนะ หรือว่าไปจุดปลายประทัดก็ได้ มีโชคมีลาภ ท้าวเวสสุวรรณมานี่คือโชคลาภนะคะ การประสบความสำเร็จ การชนะศัตรูนะ ได้หมดนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนระวังมีเรื่องค่าใช้จ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะคะ อาจจะเป็นซ่อมรถซ่อมบ้าน อืม นะคะ อยู่ดีๆก็เสียเงินขึ้นมานะคะ หรือ เอ่อ ขับรถบนถนนเจอเรื่องหวาดเสียวบนถนนก็ได้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ท้าวเวสสุวรรณมานะ อาจจะเป็นการแค่ทำให้เราแบบตื่นเต้นเฉยๆก็ได้ ชาวราศีมิถุน เรามาดูการงานการเงินความรัก สิ่งที่ไพ่อยากเตือนไพ่อยากบอก ชาวมิถุนนะคะ การงานการเงิน การเงิน โชคลาภ ความรัก ไพ่อยากจะบอก ชาวมิถุนค่ะ การงานเป็นยังไงคะ ชาวมิถุน การงานคุณมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าเปิดตัวงานใหม่อะไรได้ด้วย นะคะ มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆเข้ามานะ หรือชาวมิถุนคนที่กำลังแบบคิดจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่ คุณจะเป็นคนที่เลือกได้ เลือกงานได้ เลือกที่จะเดินออกจากไปจากงานเดิมๆ แล้วไปเริ่มต้นในงานใหม่ได้ด้วยนะ ก็สำเร็จนะ เป็นผู้เลือกนะ ไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือก เออ คุณเป็นคนเลือกได้นะ เลือกที่จะอยู่หรือว่าเลือกที่จะไปก็ได้ ไปก็สำเร็จนะ หรือว่าไปทำกิจการใหม่ หรือว่าธุรกิจใหม่อะไรก็ได้นะคะ เรามาดูการเงินค่ะ การเงิน การงานไปแล้ว การเงินเป็นไง การเงินมีความอุดมสมบูรณ์ ชาวราศีมิถุนนะคะ การเงินมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วไพ่ยังบอกอีกว่า ถ้าคุณศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ เปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นอยู่เสมอๆเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ชาวมิถุนนะ การเงินได้มาจากการเปิดโอกาสรับสิ่งใหม่ๆนั่นเอง แล้วก็พัฒนาตัวตนอยู่เรื่อยๆนะคะ เรามาดูค่ะโชคลาภค่ะ โชคลาภ ชาวราศีมิถุนคุณมีโชคลาภนะ เทพราหูมาเนี่ย ไปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เทพราหู คุณจะมีโชคมีลาภค่ะ ชาวมิถุนก็เลขตามนี้เลยนะคะ มีเลขอะไรมั่ง สี่เก้าแปดห้าสอง เออ นะคะ ชาวราศีมิถุนดวงมีโชคลาภนะคะ เทพราหูนะ รวมถึงคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ทั้งหมดน่ะนะคะ ดารานักร้องนักแสดงมีโชคลาภทางด้านการเงินสูงมากๆ ทางด้านการเงินนะ จากการเสี่ยงด้วยนะคะ เทพราหู รวมถึงงานต่างประเทศด้วยนะคะ เรามาดูความรักค่ะ ความรักของชาวมิถุนเป็นยังไง โอ้ย ชาวราศีมิถุน ความรักคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดเลย เออ นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมิถุนคุณอาจจะ เอ่อ ไปใส่ใจในเรื่องของการทำบุญ การสร้างบุญบารมี การเสริมบุญให้กับตัวเองนั่งสมาธิ มีสติ ศีลสมาธิปัญญาจะนำพาคนดีๆมาสู่คุณนะ คือไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องรีบร้อน อืม นะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะ เดี๋ยวสิ่งสิ่งนั้นจะมาหาคุณเอง นะ ความรักนะคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรคะ ชาวมิถุน ไพ่อยากจะเตือนอะไร ไพ่อยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกขจัดปัดเป่าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้อย่างที่ใจคุณปรารถนา ตรีศูนย์มาเนี่ยนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ จากการเพียรพยายามของคุณ จากคนที่เป็นคนที่มีศีลสมาธิปัญญา สวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วก็หมั่นเรียนรู้ศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ ชาวราศีมิถุนขอให้เรื่องดีๆนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ โชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ